สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมต้อนรับเข้าสู่กล้องติดรถยนต์ SCENE นะครับวันนี้หลังจากที่ทางเราได้เปิดตัวกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่เรียกว่าเป็นรุ่นเรือธงของทางแบรนด์ SCENE ก็ว่าได้นะครับเรียกได้ว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ที่สุดของความคมชัดเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งกล้องหน้าของเขามีความคมชัดถึง 4K แท้ย้ำเลยนะครับว่าแท้ทั้งชิปเซ็ตและเซนเซอร์ส่วนกล้องหลังมีความคมชัดสูงสุดถึง 2K ข้างหน้าที่เราเห็นอยู่นะครับจะเป็น packaging ทั้งตัวกล้องหน้าของ 810 และกล้องหลังที่ขายเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับส่วนที่ลูกค้าเห็นอยู่อันนี้จะเป็นตัว SD card ที่บอกเลยว่าเป็น SD card ที่แถมให้ 64 GB U3 สกรีนโลโก้ SCENE มีความพรีเมียมไปอีกโอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเรามารีวิวเจ้าแพ็กเกจตัวกล้องหน้าก่อนส่วนกล้องหลังไว้ตอนท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการสกรีนลวดลายของเขานะครับซึ่งเอกลักษณ์ที่เขาชูเลยก็จะเป็น กล้องหน้าที่มีความละเอียดคมชัดถึง 4K Ultra HD นะครับโอ้แล้วก็มีฟังก์ชันที่มากับในกล่องนะครับในเรื่องของมี GPS Wi-Fi ส่วนเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์ของ Sony ด้วยนะครับผมและฟังก์ชันพิเศษนะครับที่กล้องหลายยี่ห้อยังไม่ทำกันหรือไม่มีในกล้องติดรถยนต์นะครับจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน 3D DNR ซึ่งฟังก์ชันนี้มันจะพิเศษยังไงเดี๋ยวจะมีอธิบายท้ายคลิปอีกทีนึงนะครับส่วน Memory ที่เขารองรับนะครับจะเป็น Max 256 GB กล้องหลังขายแยกเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับผม ด้านข้างครับไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะครับการดีไซน์กล่อง อันนี้เบื้องต้นนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดสเปคคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะสรุปจุดเด่นทั้งหมดทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังอยู่ในท้ายคลิปส่วนรุ่นนี้ครับรองรับแอปเป็น Road Cam นะครับซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือสามารถแสดงระบุตำแหน่งย้อนหลังในแอปได้เลยเรามาแกะกล่องว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ทางผมก็เพิ่งได้รับสินค้ามาครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ก็ดูไปพร้อมกับคุณผู้ชมเนี่ยแหละ โอ้ เซอร์ไพรส์มากๆเลยครับผมพอเปิดออกมามีอีกชั้นหนึ่งซึ่งมีการสกรีนโลโก้ 4K ดูพรีเมียมไปอีกระดับสมแล้วครับที่เป็นรุ่นเรือธงของทาง SCENE มาเราเปิดต่อดีกว่า เปิดมาแล้วเราจะเจออยู่2อย่างเลยที่เจอเป็นอันดับแรกนะครับอย่างแรกเลยก็คือคู่มือ การใช้งานของเจ้า 810 นะครับซึ่งเปิดดูแล้ว เป็นภาษาไทยนะครับผม โอเค ต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของใบรับประกัน ซึ่งในรุ่นนี้รับประกันสูงสุดถึง 18 เดือนนะครับเสียเปลี่ยนตัวใหม่ตลอดระยะเวลาประกันเลยถือว่าเป็นจุดเด่นของทางยี่ห้อ SCENE ทุกรุ่นครับที่เวลามีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ให้ตลอด โอเคครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวพระเอกของทางเราเลยก็คือ จะเป็นตัวกล้องหน้านะครับผม ที่มีความคมชัด สูงสุดถึงระดับ 4K มีการทัชสกรีน 4K เป็นจุดเด่นด้วยนะครับ แล้วก็การดีไซน์ถือว่าแปลกใหม่เลยในตระกูล DriveGuard ปกติจะเป็นทรงกล้องสี่เหลี่ยมๆนะครับคลาสสิก ซึ่งเจ้าตัวนี้มีการดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้น ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ ใครหลายๆคนเลยนะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆ เดี๋ยวรีวิวท้ายๆนะครับผม โอเค ต่อมาเลยครับ เรามาเปิดดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่า โอเค พอเราเปิดในส่วนของอุปกรณ์เสริม อันดับแรกครับที่เราจะเจอจะเป็นในเรื่องของฟิล์มกันรอย ซึ่งฟิล์มนี้เอาไว้แปะรอง1ชั้นกับตัวฟิล์มหน้ารถยนต์ แล้วแปะกับตัวกล้องเข้าไป เพื่อป้องกันไม่ให้ฟิล์มรถของลูกค้าเสียหายนะครับ โอเค หนาใช้ได้นะครับเนี่ย ต่อมาครับ อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของสายชาร์จครับ เดี๋ยวผมแกะสักครู่นะครับ อุปกรณ์สายชาร์จพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ อันดับแรกเลยครับ มีอยู่2พอร์ต พอร์ตแรกครับจะเป็นพอร์ตของ GPS รุ่นนี้ GPS ไม่ได้อยู่ภายในตัวกล้องนะครับ การที่ติดอยู่ข้างนอกเนี่ย มีข้อดีเลยก็คือ หากเราไม่อยากระบุตำแหน่ง เราก็สามารถถอดออกได้ง่ายๆเลย อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพอร์ต mini USB นะครับ เสียบกับตัวกล้อง สายชาร์จของรุ่น 810 นะครับ มีพอร์ต USB ให้ด้วยไว้สำหรับลูกค้าชาร์จโทรศัพท์มือถือ หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ภายในตัวรถครับ โอเค ชิ้นสุดท้ายครับผม จะเป็นเจ้าตัว GPS นี่เอง GPS ของเจ้ารุ่น 810 นะครับผม อันนี้ทำหน้าที่ในเรื่องของการระบุความเร็ว และระบุตำแหน่งย้อนหลัง ไม่ได้ระบุตำแหน่งแบบเรียลไทม์หรือดูออนไลน์แบบเรียลไทม์นะครับ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากครับ การที่มี GPS ติดอยู่เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยครับ ก็คือลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องตั้งค่าวันที่บ่อยๆ ตัวกล้องจะ sync Data ของ GPS อัตโนมัติทุกรอบ ทำให้วันที่ตรงอยู่ตลอดเวลาครับ โอเคครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็น packaging ของเจ้าตัวกล้องหลังกันนะครับ โดยรวมนี่ครับรอบๆ ก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่ไปแล้วก็ไม่ได้หนักนะครับ โอเค สเปคคร่าวๆครับ เป็นเซนเซอร์ Sony ด้วย แล้วก็ความคมชัดอยู่ที่ 2K สายความยาวสายอยู่ที่ 6.5 เมตรนะครับ โอ้ กล้องหลังมีฟังก์ชันพิเศษด้วยเป็น HDR นะครับ ซึ่งปกติฟังก์ชันนี้จะมีอยู่ในตัวกล้องหน้า ปกติจะไม่มีในกล้องหลังเลย ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พรีเมียมมากๆครับ กล้องหลังมีฟังก์ชันนี้ด้วย ก็แสดงว่าจะต้องคมชัดสมจริงแน่นอนครับ โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ตัวกล้องหลังนี้จะเป็นออปชันเสริมนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ ต้องการซื้อกล้องหลังด้วยก็สามารถซื้อเพิ่มได้เลยหรือซื้อแพ็คคู่ก็น่าจะถูกกว่า ครับ โอเคแกะออกมาครับ โอเคครับอันนี้จะเป็นโมเดลเจ้าตัวกล้องหลังนะครับความพิเศษของเขาเลยก็คือ สัมผัสแรกที่ผมสัมผัสเนี่ยในเรื่องของสายมีความหนามากๆยิ่งสายหนาครับปัญหายิ่งน้อยและความละเอียดที่ได้ก็จะถือว่า smooth ที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ pin ที่ผมเห็นเป็น8 pin นะครับปกติแล้วกล้องทั่วไปจะมีแค่4 pin หรือ5 pin เท่านั้นอันนี้เป็นจุดเด่นนะครับเนี่ย ต่อมาครับสาย เรียกได้ว่าหนามากๆครับ นี่ครับ8 pin สายมีความหนาครับ เหมาะกับเป็นรุ่นพรีเมียมหรือรุ่นเรือธงของแบรนด์ SCENE เลยก็ว่าได้โอเคครับผมถ้าอุปกรณ์เสริมก็จะมีอยู่2ชิ้นของกล้องหลังจะเป็นชุดกล้องหลังกับชุดสายข้อต่อที่เสียบไปยังกล้องหน้านะครับ โอเคครับ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องทั้งตัวชุดกล้องหน้าและกล้องหลังในกรณีที่ลูกค้าซื้อพร้อมกันหน้าหลังเลยนะครับแล้วก็จะมีแถมเมม 64 กิกของทาง SCENE นะครับ แถมเป็น U3 รองรับ 4K แท้ หายห่วงเรื่องเจอเมมปลอมแน่นอนครับผมคราวนี้เราจะมาดูจุดเด่นของรุ่น DriveGuard 810 โดยสรุปทั้งหมดเลยสำหรับชุดกล้องหน้าและกล้องหลังว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับชิปเซ็ตของเขาจะเป็นของ Novatek ทั้งหมดเลยนะครับความคมชัดกล้องหน้าของรุ่น 810 จะมีความคมชัดอยู่ที่ 4K 2160p โดยใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 415 ถือว่าเป็นรุ่นท็อป เป็นเซ็นเซอร์ขนาด 8.6 ล้านพิกเซล แสดงผล 4K แท้ องศากว้างถึง 170 องศา ส่วนกล้องหลังของรุ่น DriveGuard 810 จะขายเป็นออปชั่นเสริมนะครับหรือลูกค้าสามารถซื้อติดเพิ่มภายหลังก็ได้ ความคมชัดของเขาจะอยู่ที่ 2K 1440p ครับ ใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 335 ถือว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่รองรับ 2K แท้ เซ็นเซอร์ขนาด 5.14 ล้าน แสดงผลเป็น 2K 1440p องศากว้างถึง 145 องศา และที่สำคัญครับที่ทางเราได้ทราบกันตอนแรกก็คือฟังก์ชัน HDR ถือว่าให้ความคมชัดที่สมจริงมากขึ้นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังบันทึกอยู่ที่ 30 frame rate ต่อวินาทีครับ เจ้ารุ่น DriveGuard 810 มีเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาให้เป็นที่สุดในเรื่องของความคมชัด ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้าที่จัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยี 3D DNR เข้ามาเพิ่มความคมชัดสมจริงที่เห็นผลชัดเจนในตอนกลางคืน และไฮไลท์เลยจะเป็นตัวกล้องหลังที่ใส่เทคโนโลยี HDR ลงไปทำให้ภาพที่ได้สมจริงมากขึ้นครับ แถมยังปรับความสว่างอัตโนมัติเมื่ออยู่ในที่มืดอีกด้วย และที่สำคัญรุ่นนี้เสียบกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมกันความคมชัดก็ไม่ drop ลงทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนฟังก์ชัน GPS สามารถดูผ่านแอป RoadCam หรือโปรแกรม PC ได้ง่ายๆครับสำหรับโปรแกรม PC ตัวกล้องจะใส่โปรแกรมให้อัตโนมัติลงใน SD card สามารถคลิกลงโปรแกรมได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับ ฟังก์ชัน GPS ครับจะทำหน้าที่ในเรื่องของระบุตำแหน่งขณะขับรถในช่วงเวลานั้นๆ การ sync วันที่อัตโนมัติ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องมานั่งตั้งค่าวันที่ และความเร็วในขณะขับรถลงในวิดีโอเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แสดงผลแบบเรียลไทม์ส่วนแบตเตอรี่แน่นอนครับว่า เป็นแบตเตอรี่ super capacitor ครับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง SCENE เลยก็ว่าได้ ที่นึกถึงกล้องทนร้อนต้องยี่ห้อ SCENE เท่านั้นครับสำหรับใครที่ต้องการโหมดบันทึกขณะจอดรถ รุ่นนี้ support Parking Mode ถึง 3 ฟังก์ชันด้วยกันครับ อันดับแรกครับ จับแรงกระแทกเมื่อเกิดการสั่นสะเทือน ตัวกล้องจะติดขึ้นมา และบันทึกเป็นระยะเวลา 30 วิและดับลงครับ ฟังก์ชันที่ 2 แบบจับความเคลื่อนไหวครับ ก็คือเจ้าตัวเซ็นเซอร์จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเฉพาะกล้องหน้าเท่านั้นนะครับ เรียกง่ายๆว่าหากมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านตัวกล้องหน้า ตัวกล้องจะบันทึกทันที แบบที่ 3 ครับ ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่กล้องราคาหลักหมื่นมีกัน รุ่นนี้ก็มีด้วยครับ ก็คือแบบ Time Lapse เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่าตอบโจทย์ที่สุดครับ รุ่นนี้รองรับ SD card สูงสุด 256 กิกนะครับผม ที่สำคัญจะต้องเป็น U3 ของแท้เท่านั้น โดยที่ทางเราแถมให้จะเป็น 64 กิก U3 รองรับ 4K แท้ให้ทันทีครับ เป็นยี่ห้อของทาง SCENE โดยตรง ถือว่าเพิ่มความ Exclusive ให้กับเจ้ารุ่น 810 โดยเฉพาะครับ ส่วนการรับประกันสินค้าแน่นอนว่าตัวกล้องรับประกันสินค้านานถึง 18 เดือน และจุดเด่นของ SCENE ครับที่ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบมากๆเลยก็คือ เสียเราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ตลอดระยะเวลาประกันครับ ไม่จำกัดครั้ง ไม่จำกัดเวลา และไม่จำกัดวันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่พรีเมียมที่น่าจับจองที่สุดในขณะนี้ก็ว่าได้ เมื่อเทียบกับกล้องติดรถยนต์ราคาหลักหมื่นแล้ว เผลอๆจะคมชัดกว่าด้วยซ้ำ คงน่าจะอยากฟังราคากันแล้วแน่ๆ คิดว่าเป็นราคาหลักหมื่นเลยสินะครับ คุณคิดผิดครับ เจ้ารุ่น SCENE DriveGuard 810 เปิดราคาตัวอยู่ที่กล้องหน้าอย่างเดียวครับ 5,800 บาท และกล้องหลังขายแยกในราคา 1,890 บาท หรือแพ็คคู่ในราคาเพียง 7,690 บาท ฟังไม่ผิดครับผม คมชัดฟังก์ชันครบขนาดนี้ ราคาเพียง 7,690 บาทเท่านั้น ถือว่ารุ่นนี้เป็นที่น่าจับตามองมากครับ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่น แต่ความคมชัดเทียบกับกล้องหลักหมื่นได้เลย